สวัสดีครับผมแสบนะครับ อาทิตย์นี้อาจจะเปิดคลิปแบบแปลกๆนะฮะแหวกแนวนะฮะไม่ใช่อยู่ในป่านะอาทิตย์นี้ผมไม่ได้ไปไหนนะครับแต่คลิปคลิปนี้มีของดีมาให้ทุกๆคนได้ดูกันแน่นอนนะครับผมรอรับของชิ้นหนึ่งนะฮะที่มีผู้สนับสนุนช่องนะฮะมอบของสิ่งสิ่งนี้มาให้นะฮะซึ่งจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวคลิปนี้ผมมีคำตอบแล้วก็มีรีวิวมาให้ทุกคนได้ดูกันครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับผมด้านหน้าของผมนี้ก็คือ power box นะฮะ นี่คือเป็นสิ่งที่เรารอคอยสำหรับคลิปคลิปนี้ นะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวตัวนี้ให้ดูนะครับตัวนี้คือ power box ที่มีขนาด หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ฮาวนะฮะของแบรนด์ Bluetti นะครับ Bluetti Bluetti นะฮะผมอาจจะสำเนียงอาจจะผิดเพี้ยนหรือว่าอาจจะผิดพลาดอะไรก็อยู่ประมาณนี้นะครับก็คือแบรนด์นี้นะครับเป็นแบรนด์ของประเทศจีนผลิตนะฮะแต่ว่าส่งออกไปทั่วโลกนะครับในโซนยุโรปอเมริกาเป็นที่นิยมกันมากเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเริ่มจากหูหิ้วเลยนะครับผมหูหิ้วนี้ค่อนข้างที่จะนี่ฮะบึกบึนแข็งแรงนะครับสภาพโดยรวมนะฮะจากที่มือผมสัมผัสเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งนะครับแข็งแกร่งมากเลยนะ นี่ ทุบให้ดู นะครับขนาดน้ำหนักนะครับนี่ฮะน้ำหนักค่อนข้างอ้าวหนักหนักเหมือนกันนะฮะดูหน้าตาผมแล้วกันนะครับน้ำหนักอยู่ที่ สิบหกกิโลนะครับเรามาดูว่าตัวนี้ด้านในนะครับเขาใช้แบตเตอรี่ของ แอล จี นะครับเป็นแบต Lithium ฟอสเฟตนะเป็นตัวเดียวกันนะครับกับที่อยู่ในรถยนต์ที่ใช้ระบบไฟฟ้าแล้วก็จะมีเอ่อเขาเรียกว่า power supply อยู่ด้านในนะครับเป็นตัวแปลงไฟนะแปลงไฟ สิบสอง โวลต์ให้เป็น สองร้อยยี่สิบ นะฮะซึ่ง power box ตัวนี้สามารถที่จะใช้กับอุปกรณ์เครื่องใช้ภายในบ้านได้เลยสบายๆแล้วมาดูกันนะครับก่อนที่จะรีวิวลึกๆนะฮะเรามาดูว่าเปิดกล่องเข้ามาเนี่ยผมแอบเปิดแล้วเมื่อวานแล้วก็แอบชาร์จไว้ให้เต็มแล้วนะครับเปิดกล่องมาก็จะมีอุปกรณ์นะครับอยู่ สองสาม อย่างนะครับ สอง สาม สี่ อย่างนี่แหละนะอุปกรณ์ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับ ผมก็จะเจอคู่มือกับใบรับประกันนะฮะตัวนี้ก็คนไทยก็ไม่ค่อยได้อ่านอยู่แล้วเนาะแล้วก็จะมีตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นตัว power supply นะครับ ตัวแปลงไฟสำหรับเขาเรียกว่าตัวชาร์จนะแล้วก็จะมีสายชาร์จมาให้นะครับสายชาร์จตัวนี้ มีให้สองสายนะครับสองแบบเลยนะการชาร์จนี่ชาร์จชาร์จได้สองแบบนะครับก็คือตัวนี้จะชาร์จกับแผ่นโซลาร์เซลล์นะฮะแต่เขาไม่ได้แถมให้นะฮะ แล้วก็สายชาร์จบ้านนะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์หนึ่งเส้นนะฮะความยาวประมาณหนึ่งเมตรนะเรามาดูกันนะครับว่าวิธีการชาร์จชาร์จแบบไหนนะถ้าเราจะใช้ชาร์จบ้านนะครับก็สบายๆนะฮะนี่แล้วก็แค่เอาตัวนี้เสียบเข้ากับตัว power supply นะครับแล้วก็ เสียบปลั๊กบ้านแค่นั้นนะครับ ตัวเซิร์ฟเวอร์ตัว power supply นะครับก็จะมีระบบระบายความร้อนนะครับคือพัดลมเป็นพัดลมระบายความร้อนเวลาชาร์จนะจากที่ผมชาร์จดูนะครับในบางจังหวะนะครับตัวนี้ด้านหลังของเครื่องนะครับก็จะมีพัดลมอยู่ตัวหนึ่งนะเอาไว้ระบายความร้อนโอเคแล้วเรามาดูด้านหน้าก่อนอันดับแรกเลยนะฮะนี่ฮะโอเคครับด้านหน้านะครับก็คือการใช้งานหลักๆเลยนะฮะสำหรับเครื่องเครื่องนี้นะครับผมนะ ก็จะมี LCD นะครับไว้ให้ดูนะฮะแล้วก็จะมีปุ่ม power เปิดปิดนะครับ ปุ่มเปิดปิดของระบบ ดี ซี นะฮะ ปุ่มเปิดปิดของระบบ เอ ซี นะฮะ ระบบ เอ ซี ก็จะอยู่ด้านหลังนะครับ เอ ซี ก็คือพวกปลั๊กนะฮะ อุปกรณ์ที่เป็นปลั๊กใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ก็คืออุปกรณ์ที่อยู่ในบ้านนั่นเองนะฮะ ปุ่มปุ่มนี้นี่นะครับก็คือตัวชาร์จไฟนะครับเข้านี่นะฮะ ตัวนี้ที่จุดบุหรี่นะก็คงไม่ต้องอธิบายมากมายนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ยู เอส บี นะครับ มีมาให้ สี่ ช่องนะ ตัวนี้ก็คือ Type C ก็ด้านหน้ามีแค่นี้นะครับ เรามาดูด้านหลังกันนะครับ คราวนี้พลิกเลยครับผม นี่ฮะ โอ้โห หนักมากนะฮะหนักมากอ่าด้านหลังก็จะมีพัดลมให้หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็จะมีนี่นะครับ ตัวนี้เป็นระบบไฟ ดี ซี นะฮะ อย่างที่บอกนะครับ ด้านในก็จะมีตัว power supply นะฮะ เป็นตัวแปลงไฟนะครับ เป็นระบบเพียวไซถูกผิดยังไงก็เม้มมาด้านล่างนะครับ ซึ่งมันจะให้กระแสไฟคงที่แล้วก็เหมือนกับกระแสไฟบ้านเลยทีเดียวเชียวนะครับ แต่ว่านะครับย้ำนะฮะ แต่ว่านะตัวปลั๊กตัวนี้นะฮะ ตัวแจ็คตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นของ ยู เค โซนยุโรปเขานะฮะ ปลั๊กจะไม่เหมือนกับบ้านเรา เพราะฉะนั้นนี่ฮะ เราจะต้องมีปลั๊กแปลงนะฮะ ปลั๊กแปลงก็คือตัวนี้นะครับ ผมเพิ่งจะไปซื้อมาเมื่อกี้นะฮะเนี่ยตัวละยี่สิบบาทนะฮะ แล้วก็เสียบเข้าไปนะ เสียบเข้าไปจึงนี่เสียบเข้าไปเลยนะครับ นี่นี่ นะครับ เสียบเข้าไปแล้วก็เสียบกับปลั๊กอะไรในบ้านเราได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองทดสอบให้ดูนะฮะ คราวนี้เรากลับมาด้านหน้าก่อนนะครับ อืมยกไปยกมายกมายกไป เอาชัดๆเลย เอาชัดๆ เอาชัดๆ นี่นะฮะ อย่างนี้ชัดไหม อย่างนี้ชัดไหมนะครับ ปุ่มตัวนี้นะฮะ เป็นปุ่มเปิดเครื่อง เดี๋ยว เอาเน้นๆเลยดีกว่านะฮะ อ่ะ วิธีการใช้งานนะครับ แล้วก็ชาร์จไฟให้เต็มเรียบร้อยนะฮะ เมื่อวานนี้ผมลองชาร์จดูแล้วก็ใช้เวลาประมาณสักไม่เกินห้าชั่วโมงนะ เปิดเครื่องนะครับ ก็จะมีไฟ ติดขึ้นมานะ เป็นไฟสีฟ้านะครับ แล้วก็จะมีรูปแบตเตอรี่แจ้งสถานะว่าแบตด้านในนี่มีไฟเต็มนะครับ ก็จะมีตัวนี้คือ Input นะฮะ เวลาที่เราชาร์จไฟเข้าปุ๊บนะครับ ไฟมันก็จะแสดงว่าเข้าไปกี่วัตต์กี่วัตต์นะครับ ส่วนช่องที่สองนะฮะ ด้านล่างลงมาก็คือการแสดงการกินไฟ ดี ซี นะครับ เวลาเราใช้งานนะครับ มันก็จะแจ้งว่าอุปกรณ์ที่เราชาร์จอยู่ตอนนั้นนะฮะ กินไฟเท่าไหร่นะครับ ส่วนด้านล่างก็เหมือนกันนะครับ เป็น เอ ซี นะครับ เหมือนกันลักษณะการทำงานแต่ว่าแยกช่องแจ้งนะครับตอนนี้นะฮะสถานะเรายังไม่ได้เปิดนะ มันก็จะแจ้งเป็น off นะครับ ส่วนถ้าเราจะเปิดใช้งานนะครับ เราก็จะ เปิดปุ๊บแหมไฟตำแหน่ง ดี ซี ก็จะเปิดขึ้นมานะครับ เราก็จะใช้อะไรเสียบเข้าไป เราก็จะใช้งานได้นะฮะ อย่างที่บอกนะครับ การใช้งานค่อนข้างที่จะเรียบง่ายแล้วก็สบาย แต่ว่าเราถ้าเราเปิดไว้ทิ้งไว้อย่างนี้ เราไม่มีการเสียบชาร์จ หรือไม่มีการเคลื่อนไหวระบบไฟด้านในนะครับ เครื่องมันก็จะปิดเองโดยอัตโนมัตินะครับ คราวนี้นะฮะเราลองมาทดสอบการทำงานของมันนะว่ามันจะทำงานได้จริงหรือเปล่า ผมจะเริ่มจากนี่ก็คือแบตโดรนนะฮะ แบตโดรนที่ผมใช้อยู่นะครับของ ดี เจ ไอ นะครับ ด้านในก็จะเป็นแบตสามก้อนนะ เป็นรางชาร์จนะ จะมาลองชาร์จดูนะครับว่าแบตโดรนตัวนี้มันจะกินไฟเท่าไหร่นะเราจะเริ่มจากอุปกรณ์ สิบสอง โวลต์ง่ายๆก่อนนะ เพราะว่าส่วนมากแล้วเวลาที่เราใช้งานเราก็จะใช้งานพวกนี้นะง่ายๆนะครับ เราเสียบเข้าไปนะครับ นี่ฮะ แบตโดรนก็จะเริ่มทำงานนะครับเริ่มทำการชาร์จนะครับผมจะดูที่หน้าจอนะครับโอ้โหกินไฟน้อยมากนะครับเนื่องจากว่าแบตมันเต็มอยู่แล้วนะครับ <laughs> อ่ะโอเคไม่เป็นไรนะฮะเราเสียบทิ้งไว้อย่างนี้จากนั้นเรามาดองรองบดอง <laughs> iPhone นะฮะโทรศัพท์แน่นอนฮะทุกคนจะต้องมีติดตัวแล้วก็จะต้องชาร์จแน่นอนนะครับ เสียบเข้าไป จึง ติดแล้วนะครับอ่ะตอนนี้หน้าจอกินวัตต์อยู่ที่ยี่สิบนะครับแล้วก็จะมีโกปง GoPro อะไรพวกนี้ชาร์จได้อยู่แล้วนะครับเป็นเรื่องง่ายๆเป็นเรื่องพื้นฐานนะผมจะไม่รีวิวตัวนี้เป็นจุดเด่นมากมายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น แบตกล้องของผมนะฮะผมจะใส่รางชาร์จแบบนี้นะ ก็เสียบชาร์จเข้าไปอ่ะนี่นะครับติดแล้ว ก็ทุกช่อง test ให้ดูแล้วนะครับว่าติดทุกช่องเลยนะครับผมนะนี่ก็คือไฟ ดี ซี นะฮะในส่วนของช่องหน้านะครับคราวนี้เรามาลองอุปกรณ์ที่มันใหญ่ขึ้นแล้วก็จำเป็นในการถ้าเกิดเอาเครื่องนี้ไปแคมปิ้งจริงๆนะอย่างผมนะครับไปใช้ในป่าจริงๆนะเรามาลองดูพวกพัดลมดูกันบ้างนะเดี๋ยวผมเปลี่ยนพัดลมแป๊บนึง โอเคครับตอนนี้เราเล่นของใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะฮะพัดลมก็เป็นส่วนสำคัญนะครับในการเข้าอยู่ในป่านะ ผมจะเสียบเข้าไปในช่องของ อ่าตัวที่จุดบุหรี่นะครับจึงแล้วก็เปิดพัดลมโอ้โหนี่ฮะ พัดลมทำงานแล้วนะครับเปิดเบอร์สามไปเลย นี่เปิดเบอร์สามผมจะลองดูวัตต์ให้นะฮะว่ากินเท่าไหร่นะครับตอนนี้กินอยู่ที่สี่สิบเก้านะครับนี่กินอยู่ที่สี่สิบเก้าวัตต์นะครับเพราะฉะนั้นเรายังเหลือการทำงานอยู่อีกมากมายนะครับเพราะว่าเครื่องนี้สามารถที่จะอัดได้เต็มที่ก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ เราจะหาอะไรมาเปิดอีกดีเดี๋ยวเรามาดูระบบไฟกันนะ อ่ะอันนี้ออกก่อน ถึงสวัสดีครับมานะครับไฟนี้สามารถที่จะเสียบเข้ากับตัวช่องของ ยู เอส บี ได้เลยนะครับหรือไม่ก็ใครมีแบบเป็นแจ็คแบบนี้ก็เสียบเข้ากับตัว สิบสอง โวลต์ที่จุดบุหรี่นะเสียบเข้าไปนี่ ติดแล้วครับเห็นไหมฮะ จุกรู ใช้งานได้สบายๆนะฮะโอ้สวยนะ เพิ่มไฟเข้าไปแล้วค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ โอเคเดี๋ยวเราวางวางเอาไว้ วางเอาไว้ตรงไหนดีอ่าวางไว้ตรงนี้นะครับนี่นะฮะ ตอนนี้เราก็เสียบเข้าไปข้างในที่จะเต็มแล้วนะฮะกินไฟเท่าไหร่เดี๋ยวผมดูให้นะตอนนี้กินไฟอยู่ที่สามสิบสองวัตต์แค่นั้นเองถ้าเกิดว่าพูดถึงนะไอ้พวกนี้เนี่ย เราเข้าไปอยู่ในป่านะเราจะชาร์จไฟประมาณสักไม่เกินสามชั่วโมงนะฮะพวกนี้เราก็จะถอดออกถึงถึงถึง เราก็จะ เสร็จสิ้นแล้วเสร็จสิ้นกระบวนการชาร์จของมันแล้วนะครับนี่ไอ้พวกนี้นะสิ่งที่เราจะต้องใช้เยอะๆเลยก็คือหลอดไฟนะฮะแล้วก็กับพัดลมมันก็จะอยู่กินอยู่ที่ประมาณไม่เกินยี่สิบวัตต์แน่นอนนะครับซึ่งตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะผมว่าใช้จริงๆนะถ้าตัวส่วนตัวของผมเลยนะฮะใช้จริงๆแล้วก็น่าจะอยู่ได้เป็นอาทิตย์มี Solar Cell นะฮะเราก็ชาร์จไปเลยนะอยู่ได้เป็นเดือนสบายๆทีนี้เรามาลองดูกันเป็นไฟบ้านนะครับว่าจะใช้อุปกรณ์อะไรที่เราอยากจะใช้ได้มั่งนะครับ ตุ้มโอ้โหเบิ่มเลยนะ ตัวนี้คือพัดลมนะฮะพัดลมบ้านเรานี่เองนะฮะนี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจัดให้มันดีๆก่อนนะครับ อ่านี่นะครับ พัดลมปลั๊กบ้านแบบนี้นะฮะผมจะลองเสียบเข้าด้านหลังของมันนะฮะซึ่งเป็นไฟสองร้อยยี่สิบนะครับ อ่ะผมจะเสียบปลั๊กนะ จึงแล้วก็อย่าลืมนะฮะกดปุ่ม เอ ซี นะฮะแช่ไว้ให้ไฟติดนะครับอ่ะพอหน้าจอก็แสดง เอ ซี on นะครับนั่นคือพร้อมใช้งานเราก็เปิดได้เลยนะครับ นี่ฮะติดแล้วครับ นี่คือเบอร์สามนะครับเปิดสุดเลยนะฮะลมอาจจะเข้ากล้องนะตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผม อวยผมอวยมันหนีไปก่อน <laughs> ตอนนี้ไฟเอ่อไฟ เอ ซี นะฮะจะกินกระแส ให้ได้มากสูงสุดคือ หนึ่งพัน วัตต์นะครับ ตอนนี้กินอยู่ หกสิบ วัตต์นะฮะเหลืออีกบานนะครับผม สบายๆเลยนะฮะอุปกรณ์ต่อไปเดี๋ยวเรามาทดสอบกันครับเพื่อนครับนี่คือเตารีดนะฮะ ผมเล่นของใหญ่ขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับผมมาเพื่อที่จะทดสอบอุปกรณ์นี้เตารีดนี่ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่กินไฟระดับต้นๆของบ้านเลยนะครับผมจะลองเสียบเข้าไปดูนะ จะติดหรือจะตัดนะครับจึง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  นี่นะฮะ ไฟติดนะครับไฟเตารีดเราติดนะครับผมนะ ก็คือเตารีดตัวนี้นะฮะกินไฟอยู่ที่ หนึ่งพัน วัตต์พอดีเลยนะครับตอนนี้พัดลมเครื่องด้านหลังนะครับเริ่ม นี่ฮะ เพื่อนๆไม่รู้ว่า ลมมันจะเข้ากล้องหรือเปล่านะทีนี้เรามาลองกับหม้อหุงข้าวนะครับ ผมว่าหม้อหุงข้าวน่าจะมีปัญหานะขนาดเตารีด น่าจะกินไฟมากกว่าหม้อหุงข้าวนะฮะ มันยังใช้งานได้เลยนะ หม้อหุงข้าวโอ้หม้อหุงข้าวติดครับนี่ฮะไฟนะครับ เพื่อนๆน่าจะเห็นนะ หม้อหุงข้าวใช้งานได้สบายๆนะฮะก็เวลาใครหุงข้าวไม่เป็นนะหุงข้าวที่ใช้แบบว่า เขาเรียกว่าเตาแก๊สนะครับเตาแก๊สหรือว่าหุงข้าวแบบใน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 พื้นที่ในสนามไม่เป็นนะฮะก็เอาหม้อหุงข้าวไปเสียบกับตัวนี้ได้สบายๆหม้อหุงข้าวผ่านไปแล้วนะครับเพื่อนๆครับคราวนี้เรามาลองอุปกรณ์ที่จำเป็นนะฮะที่เราใช้กันสม่ำเสมอนั่นก็คือการต้มน้ำร้อนนะเรามาลองดูนะครับว่าการน้ำร้อนไฟฟ้าตัวนี้ กับ เครื่องของเราจะใช้งานได้ไหมไฟติดฮะใช้งานได้นะครับ นี่คือพัดลมนะถ้าเกิดตัวไหนใช้ไฟเยอะแล้วก็ไฟกระชากนะพัดลมเครื่องก็จะทำงานทันที โอเคผ่านไป ถอดออกจึง ไหนๆก็ทดสอบแล้วนะฮะส่งมาให้นายแสบทดสอบนะฮะก็ทดสอบให้หนักเลยนะนี่ฮะทีวีเครื่องใหญ่ๆแบบนี้นะครับกับตัวเราเตอร์นะฮะลองดูนะครับว่าจะใช้งานได้หรือเปล่านะครับปลั๊ก นี่นะฮะปลั๊กไฟตัวนี้ไม่ได้เสียบอะไรไว้นะครับนี่คือปลั๊กตัวนี้ผมจะเสียบเข้าไปด้านหลังของมันเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเสียบเข้าไปแล้วนะครับเพื่อนๆครับลองดูนะฮะเปิดสวิตช์ทีวีดูเปิดสวิตช์ทีวีครับเปิดแล้วอุ้ยติดไหมเนี่ยดังเสียงกิ๊กๆเลยเมื่อกี้ รีโมทห้างๆโอ้ ดูครับทุกคน ดูการกินไฟเท่าไหร่
มีสูตรสูตรหนึ่งครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาพิสูจน์กันเดี๋ยวเรามาทำไข่ลวกภายในเจ็ด
ร้อย ห้าสิบแค่นั้นเองนะครับ ร้อยห้าสิบวัตต์
นาที เป็นเทคนิคของ
ทีวี
สายแคมป์
ดูได้นะครับนี่ฮะ ก็ดูได้ แป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์เขานะครับยังไงฮะเพื่อนๆครับดีใจแล้วก็พอใจกับค้าตัวนี้หรือเปล่านะครับจากการที่ได้ทดสอบแล้วก็รีวิวให้เพื่อนได้ดูบอกไปอีกครั้งหนึ่งนะฮะน้ำหนักอยู่ที่ สิบหกกิโลนะฮะชาร์จไฟก็ถ้าเกิดว่าชาร์จได้สองระบบนะชาร์จไฟบ้านแล้วก็เป็นโซลาร์เซลล์ใช้เวลาการชาร์จอยู่ก็ประมาณสักไม่เกินห้าชั่วโมงนะฮะจากที่ผมทดสอบเองราคาก็ตามนี้เลยฮะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ยู เอส นะฮะก็เท่าไหร่ก็ไปคูณกันเองนะสินค้าเขารับประกันให้สองปีนะครับแล้วก็ผ่านการรองรับความปลอดภัยจากองค์กร เอส เอส แอล นะครับราคาที่แจ้งไปฟรีค่าส่งแล้วก็ค่านำเข้ารวมเรียบร้อยแล้วนะครับอยู่การันตีให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะสามสิบวันถ้าเกิดว่าคุณไม่รับของเขายินดีคืนเงินให้สบายใจได้นะครับส่วนใครที่สนใจนะครับลิงก์ผมจะทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะครับคำอธิบายนะครับกับใบส่วนลดเป็นคูปองนะครับสำหรับช่องนายแสบนะครับคราวนี้เรามาดูข้อเสียกันบ้างนี่ก็คือความคิดเห็นส่วนตัวนะมีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียนะครับตัวนี้น้ำหนักค่อนข้างที่จะหนักนะสำหรับคนที่ใช้ในการ แคมปิ้งสำหรับมอเตอร์ไซค์นะครับ หรือว่าพื้นที่ในการจัดเก็บค่อนข้างที่จะน้อยใครที่เป็นแคมปิ้งรถบ้านเนี่ยเหมาะเลยตัวนี้นะรถบ้านรถตู้อ่าสไตล์รถกระบะที่สามารถที่จะขนไปได้นะส่วนที่สองที่ผมจะติเลยขอติหน่อยเห็นว่าได้ฟรีแล้วจะไม่มีที่ติไม่ใช่นะฮะสำหรับอ่าแสบแล้วเนี่ยนะนะอะไรที่มันไม่ถูกใจก็คือไม่ถูกใจก็คือตรงที่จุดบุหรี่ตรงนี้นะครับไม่มีฝาครอบมาให้แล้วก็ตัวนี้เขาจะตัดตัวปลั๊กที่เป็นกลมๆลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะรู้สึกจะเป็นตัวสิบหก สิบหกวัตต์ สิบหกวัตต์หรือเปล่าเป็นตัวกลมนะฮะเป็นปลั๊กที่ใช้เสียบตัวนี้นะครับนี่นี่จะเห็นหรือเปล่านะปลั๊กที่ใช้เสียบตัวนี้เข้าไปเลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องใช้เสียบกับหัวทางฝั่งนี้นะฮะมันจะมีอยู่นะครับตัวนี้ถูกตัดออกไปแล้วก็ตัวนี้นะครับไม่มีไวเลสชาร์จแล้วก็ไม่มีไฟนะครับไม่มีไฟตัวห้าร้อยวัตต์นะเขาจะแถมตัวปลั๊กตัวปลั๊กแปลงตัวนี้ให้นะครับตัวนี้เราไม่ต้องซื้อเองนะฮะสำหรับบางรุ่นนะตัวนี้ต้องซื้อเองผมไม่แน่ใจว่ารุ่นนี้นะฮะจะสามารถที่จะเอาไปเสียบชาร์จในรถได้หรือเปล่านะครับเพราะว่ารุ่นอื่นนะฮะอย่างรุ่นตัวห้าร้อยวัตต์เขาจะแถมตัวชาร์จในรถนะฮะให้ด้วยนะครับแต่ตัวนี้ไม่ได้แถมตัวชาร์จในรถนะครับตัดองค์ประกอบอะไรหลายๆอย่างนะครับผมพูดแทนคนที่จะซื้อรุ่นนี้นะฮะความจริงน่าจะแถมตัว wireless charge นะครับตัวไฟส่องสว่างมาให้แล้วก็ให้มันครบนะครับที่ว่านะฮะตัวนี้มีข้อดีก็คือว่ามันชาร์จเร็วนะครับชาร์จไฟเข้าเก็บไฟเร็วสายตัวนี้เสียบไม่ได้นะเพราะฉะนั้นผมไม่มีสายนะไม่มีสายที่จะลองว่าเราจะสามารถที่จะชาร์จเข้าในรถได้หรือเปล่านะถ้ามันมีสายนะแต่โดยส่วนตัวผมคิดว่ามันน่าจะ ชาร์จเข้าภายในรถได้นะครับสำหรับ ไอ้เครื่องเครื่องนี้นะฮะโดยรวมแล้วก็ ชอบนะ ผมชอบมันนะครับ ต่อไปนี้ในคลิปของช่องนายแสบนะก็จะเห็นตัวตัวนี้นะฮะติดรถผมไปนะครับ แล้วก็จะใช้ตัวนี้เป็นหลักนะครับ ต่อไปนะ ปกติผมก็จะใช้แบตอีกลูกหนึ่งนะในการคีบชาร์จนะนี่ฮะใครที่สนใจนะฮะอย่าลืมนะฮะใต้คำอธิบายนะครับ ผมจะใส่ลิงก์นะครับ สามารถที่จะสั่งซื้อแล้วก็มีคูปองส่วนลดให้อีกนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Bluetti นะครับ Power Block เราไม่ต้องไปทำเอง เราไม่ต้องไปไล่สายเองนะฮะไม่ต้องไปปวดหัวอะไรเองนะฮะก็คือซื้อมานะครับ แล้วก็เสียบชาร์จได้เลยเขารับประกันให้ สอง ปีนะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ คลิปหน้าก็เจอกันใหม่นะครับ คลิปนี้ขอบคุณมากนะครับ บ๊ายบาย